ใครกินน้ำ1วันไม่ถึง1ลิตร เช็คด่วน คุณเสี่ยงพบ 4 เรื่องหนักๆที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ เรียงจากเบาไปหาหนักกันเลยนะครับ ตามไปดู ข้อที่ 1 ตาแห้งผิวแห้ง ผิวของคุณจะแห้งทั้งตัวหมองคล้ำน้ำในตาก็จะแห้งด้วยนะครับ ข้อ 2 ท้องผูก เวลาคุณเข้าห้องน้ำคุณจะถ่ายยาก เพราะการที่ลำไส้ของคุณขาดน้ำในการช่วยเคลื่อนที่ของอาหารในลำไส้ ในการช่วยย่อยและดูดซึมสารดีๆเข้าสู่ร่างกาย และยังทำให้เกิดริดสีดวงทวารหนักได้ด้วยนะครับ ข้อ 3 หัวใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว ในเลือดจะมีน้ำเลือด หรือเรียกว่าพลาสมานะครับ ได้จากการที่คุณกินน้ำเข้าไป พอมันไม่มีน้ำก็จะทำให้เลือดหนืด ก็จะพบว่าค่าของฮีมาโตคริตสูงก็เลยแบบว่าเลือดข้นนะครับทำให้ไม่สามารถไปเลี้ยงส่วนปลายได้อย่างลื่นนะครับทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น อาจทำให้เกิดโรคหัวใจในอนาคตได้นะครับ ข้อ 4 ข้อสุดท้ายนะครับนำพามาให้เกิดโรคสโตรก เกิดจากความดันพุ่งเส้นเลือดสมองตีบและแตกชีพจรเต้นเร็ว แบบนี้กายภาพ 5 ปี 10 ปีก็ไม่หายด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆการกินน้ำแค่ขวดลิตรก็ไม่เพียงพอสำหรับบางคนนะครับ ต้องเอา 35 คูณกับน้ำหนักตัวจะเท่ากับจำนวนมิลลิลิตรนั้น คือปริมาณที่ต้องดื่มต่อวัน เพื่อนๆล่ะครับ ดื่มน้ำวันละกี่แก้ว ดื่มบ่อยหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ